ขอถามนอกรอบว่า หนังนอกรอบหนังเขี้ยวกุดนะ ก็คือ จะทำเอาชีวิตรอด100วัน Minecraft ไหม หรือว่าไม่หรือว่าจะไปทำเอาชีวิตรอด100วันที่อื่น หรือว่ายังไงตอบได้เลยครับ
ในเรื่อง Minecraft 100 วันอะมีชัวร์100 ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ Mini World 100 วันทำเยอะกว่า เพราะว่าด้วยความที่มันมีทันสมัยและของทันสมัยที่ไม่ต้องลง mod เพราะผมใช้ Bedrock เอ้ยเออใช่ Bedrock เล่นไม่ได้ใช้ Java เล่น เนื่องจาก Java จะอยู่บนคอมซึ่งผมใช้มือถือเล่น เพราะว่าถ้าเป็นคอมก็ได้แค่ ID เดียวเท่านั้น แล้วผมก็ไม่สามารถเล่นได้ ทำให้ผมก็เลยต้องใช้ Bedrock ในการเล่น เกม Minecraft เท่านั้นทำให้ Mini World เนี่ยมันมีพวกแบบปืนทันสมัยกว่าก็อาจจะทำ Mini World เยอะกว่า Minecraft ในด้านเอาชีวิตรอด100วัน แต่ถ้ายกให้เรื่อง mod ไดโนเสาร์ยกให้ Minecraft เลย เพราะว่ามันจะได้เจอแบบเรื่องอดีตไม่เหมือนปืน AK-17 เหมือนในปัจจุบันของ Mini World Creator แถมจะมีการผจญภัยอวกาศของ Mini World ด้วย โอเคจะถามอะไรอีกในเรื่อง เขี้ยวกุด
อยากรู้ว่าเขี้ยวกุดตอนจบจะตายไหมอ่ะแบบเขี้ยวกุดแบบโดนยิงอ่าแล้วก็ฟ้า
ในตอนจบเขี้ยวกุดมีโอกาสตายล้านเปอร์เซ็นต์ที่ผมจะบอกให้คุณ ภาคสุดท้ายไม่ใช่ภาค2ไม่ใช่ภาค3และไม่ใช่ภาค4และไม่ใช่ภาค5แต่มีอยู่ภาคหนึ่งที่เขาจะต้องตายตอนจบ ก็คือตอนสุดท้ายของหนังเรื่องเขี้ยวกุดที่ผมจะทำ แล้วจะบอกว่า จะมีหนังใหม่ที่มีทั้งหมด 99 EP 1 EP คือ 1 วัน กับ 99 วันในป่าลึก ผมจะเอามาทำเป็นหนัง และเวดิโก้จะมีบทบาทค่อนข้างเยอะกับผู้ประสบภัย ส่วนในเรื่องเขี้ยวกุดเนี่ยเขี้ยวกุดมีโอกาสตาย แต่จะมีใครสักคนหนึ่ง ไปชุบเขามา
นันตาลาเลโลตาลาลาขอถามหน่อยนะครับว่าช่อง iQAnimation จะ ทำเขี้ยวกุดถึงภาคไหนถึงจะจบหรอครับ โอเคตอบไปครับพี่ iQAnimation
ก็หนังก็จะมีประมาณ10ภาคโอเคแล้วก็จบเลยพอครบ10ภาคนะ แต่ละ EP ก็แต่ละภาคก็จะมี EP ไม่เท่ากัน นะครับคุณตาเล่าเรียนรู้ต่อหรอ
ผมเข้าใจแล้วครับแล้วผมก็จะไปแล้ว มีหนัง Murder Drone ไหมครับช่วงนี้เห็นบอกว่าจะทำ Murder Drone อ่ะ
ตอนนี้ก็กำลังทำหนัง Murder Drone อยู่ก็รอ